ครับผมสวัสดีครับผมครับโอ้โหครับบอกเลยครับ2x2ชุดเนี้ยขายมาประมาณ 3-4 ปีครับขายตั้งแต่ชุดเสียงบ้านชุดแรกชุดนี้ก็ยังขายดีอยู่ดีครับผมครับไปผมจะพาไปชมว่าชุดพวกนี้มันทำไมถึงขายดีครับไปข้างหน้ากันครับผมครับอุปกรณ์มันครบทุกอย่างที่ผมจัดให้ว่าเป็นทางด้าน power ครับนี่ก็มีไปด้วยครับใครที่ชื่นชอบเสียงสไตล์ class AB แบบหวานๆเสียงแหลมชัดๆเบสนุ่มลึกเนี่ยแนะนำเลยครับ power class AB ตอบโจทย์ตรงนั้นแน่นอนครับผมครับในชุดเนี่ยผมยังให้ cross ไปด้วย1ตัวครับ cross ผมก็ให้เป็นตัว3ทางไปนะครับผมครับทำไมต้องให้ตัวนี้ไปครับเพราะว่าราคา2ทางกับ3ทางเนี่ยต่างกันแค่100 200เอา3ทางไปจบกว่าเพื่อในอนาคตลูกค้าเป็นระบบ3ทางก็สามารถเล่นได้เลยครับไม่ลอยผมให้ตัวจูนขึ้นได้ไปปลั๊กไฟไหมครับก็ให้ตัวหน้าจอไปครับหน้าจอดีไงครับผมครับสามารถบอกโวลต์บอกเฮิร์ตได้เลยเวลาเราใช้เครื่องปั่นครับ mix ตัวเนี้ยก็อยู่กับเอกซาวด์มาประมาณสัก 4-5 ปีเลยก็ว่าได้เพราะว่าตัวเนี้ยผมชอบทางด้านโทนเสียงมันแล้วก็ความหวานของมันแล้วก็แต่ละช่องเนี่ยครับปรับเบสปรับกลางปรับแหลมได้ด้วยเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับหวานเจี๊ยบแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยชุด rack ก็ได้ไปอย่างนี้เลยนะครับในชุดครับผมครับสายสัญญาณบริษัทเราก็เก็บให้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมครับลูกค้าไปถึงแค่ต่อกระแสตู้ก็ดังแล้วครับถือว่าเป็นชุดที่ใช้งานง่ายมากครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดเครื่องเสียงแบบนี้ครับแล้วข้อดีมันคืออะไรครับผมครับก็ถือว่าเป็นเซตที่ใหญ่พอสมควรครับในอนาคตเนี่ยหลายคนเลยครับผมครับเอาชุดนี้มาอัปเดตเป็น 4x4 ออกงานบ้านได้เลยครับผมครับและการอัปเดตเนี่ยซื้อแค่ตู้กับตู้กลางแล้วก็ power แท่นเดียวก็สามารถออกงานกลางแจ้งได้แล้วครับผมครับทีนี้ทางด้านตู้กลางครับตู้กลางผมให้เป็นตระกูลพวก A12 ครับพวกนี้ก็สามารถแขวนได้ครับผมครับในยุคสมัยเนี้ย มันมี T-bar ครับในการแขวนราคาแค่1,000 กว่าบาทครับก็สามารถแขวนในลักษณะตัว T-bar ครับผมครับทำให้การใช้งานมันง่ายมากขึ้นครับแล้วก็ตู้เบสก็เป็นไม้อัด 20 มิลขอบเหล็กหน้าตะแกรงครับเป็นอีกตัวที่ขายดีมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็การพัฒนาของสินค้าบางคนอาจมีการเปลี่ยนตะแกรงใหม่ก็มีครับเพราะว่าตะแกรงเนี่ยเราเปลี่ยนตะแกรงเอกซาวมาแล้วครับผมมีโลโก้อยู่กลางใส่แล้วสวยใส่แล้วงามแน่นอนครับผมครับเป็นไงครับผมครับชุดอมตะครับผมครับขายมา 4-5 ปีก็ยังขายได้อยู่กับชุด 42,900 บาทเอกซาวครับรอฟังเสียงครับผมคุณครับผม
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองจากตัวอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีทุกปัญญา ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวาน